September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ 4 ประตูรุ่น XLT ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจัดจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตรค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยต่างๆ ค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ แล้วก็ระบบเบรกนะคะ ABS กระจายแรงเบรก EBD ระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำระบบ TCS ค่ะ ป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบ ESP ค่ะ เสถียรภาพการทรงตัวสำหรับนะคะ ระบบอำนวยความสะดวกค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับรุ่น XLT นะคะ ก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ รวมถึงนะคะที่ปัดน้ำฝนค่ะ ก็ปัดให้อัตโนมัติเช่นกันค่ะ แล้วก็ระบบค่ะ HLC นะคะHLA ค่ะ ก็ตัวนี้เป็น Hill Assist นะคะ เป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะ ระบบต่างๆนะคะ ครบเลยสำหรับรุ่น XLT นะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ก่อนจะพาพี่ๆไปพบกับชุดแต่งที่คุณลูกค้าออกแบบดีไซน์เองนะคะ ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวพาพี่ๆมาดูนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งแบบไหนบ้างเนาะ เริ่มจากนี้เลยบนฝากระโปรงค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเอง เป็นสกู๊ปที่มีทรงขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เนาะลูกค้าให้สีค่ะ วันนี้สกู๊ปก็คือดุดันเลย เป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถและตัดด้วยดำด้านค่ะ สัญลักษณ์ของน้องเขาวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูปแรดนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้เก่งมีให้พี่ๆเลือกด้วยกันทั้งหมด 3 แบบค่ะ รูปแรดนะคะวัวกระทิงแล้วก็รูปหมานั่นเอง ในส่วนของทรงสกู๊ปค่ะมีให้เลือกด้วยกัน 3 แบบค่ะ ทรงฟิตแบบนี้นะคะ หรือจะเลือกเป็นทรงเตี้ยหรือทรงสูงก็ได้ค่ะ ส่วนสีก็สามารถเลือกสีได้เช่นกันนะคะ และอีกหนึ่งจุดค่ะบนฝากระโปรงที่เก่งเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ลายกราฟิกทั้งสองข้างนั่นเองนะคะ เป็นคำว่า Ranger แล้วก็ลูกค้าเลือกค่ะ เปลี่ยนกระจังหน้า กระจังหน้าวันนี้เลือกเป็นกระจังหน้า Raptor นั่นเองมาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD ให้สีอักษรนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้เลยเนาะสวยๆแบบนี้พี่ๆเลือกสีได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีฟอนต์อักษรสีอะไร รวมถึงวันนี้ลูกค้าเลือกไฟ LED 3 จุดตรงนี้นะคะ แสงสีขาวเต็มช่องแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะที่ด้านหน้าอีกหนึ่งจุดค่ะ เป็นครอบไฟหน้านั่นเอง เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟนะคะ รุ่นนี้เขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะคะ หล่อๆเสริมหล่อเพิ่มเข้าไปตรงนี้นะคะ เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนั่นเองขอโทษค่ะ วันนี้ให้สีดำเงานะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ เจ้าหมุดเงินเงินอันนี้นะ พี่ๆเลือกได้นะคะ ว่าต้องการมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ แจ้งได้เลย ล้อค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กค่ะ ลายดอกไม้จับคู่กับยางฮันคุกไดนาโป AT2 นั่นเอง ซีรีส์ยาง 26570R16 ค่ะ ในส่วนของล้อแม็กและยางพี่ๆเลือกได้นะคะ เก่งมีแบบให้เลือกมากมายเลย แล้วที่เปลี่ยนนี่เลยครอบแก้ม เดิมๆแล้วรุ่นนี้เขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ วันนี้ทำการครอบเป็นสีดำเงานั่นเองเพื่อให้ match กับ ชุดแต่งที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ราวหลังคาด้านบนติดเพิ่มเติม แต่ไม่ต้องกังวลเลยไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ แต่ติดอย่างแน่นหนาแน่นอน ในส่วนของกันสาดค่ะ เข้ารูป4ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลย เบ้ารองมือเปิดค่ะ วันนี้ให้สีเป็นดำเงาอย่างที่แจ้งไปเนาะ มือจับของเขารุ่นนี้เขาจะเป็นสีดำเงานะคะ เราก็ติดชุดครอบรอบคันให้เป็นสีดำเงาเพื่อให้แมทกันนะคะ สติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้รอบคันลูกค้าเลือกออกแบบเองแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ เป็นครอบฝาถังน้ำมันนั่นเอง วันนี้ให้สีดำเงานะคะ แล้วก็ roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander ค่ะ รุ่นนี้ข้อดีของเขานะคะ พี่ๆเห็นไหมเขาจะมีในส่วนของตัวนี้นะ นี่ ยื่นออกมานะคะ ก็คือตัวนี้มันสามารถเป็น part เสริมได้เนาะสามารถต่อในส่วนของตัวตะแกรงได้นะคะ อนาคตเผื่อต้องการขนสัมภาระก็สามารถต่อตัวตะแกรงเพิ่มได้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดตรงนี้ค่ะ ครอบไฟท้ายค่ะทำให้ดวงไฟของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น รวมถึงเบ้ารองค่ะ มือเปิดทรงปลายดาบนั่นเอง แล้วก็ลายสติกเกอร์กราฟิกแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยงามและลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ทุกจุดที่ตัดกับสีรถค่ะ ก็คือจะเน้นเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆค่ะสำหรับคันนี้ภายในของเขานะคะ มาจากโรงงานก็คือเป็นเบาะหนังเลยค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะ แล้วก็หรูหราหมดปัญหาเรื่องฝุ่นด้วยค่ะ อายุการใช้งานก็ยาวนาน ในส่วนของพวงมาลัยอย่างที่แจ้งไปเนาะพวงมาลัยไฟฟ้าหน้าจอค่ะ ขนาด 8 นิ้วด้วยกันค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ เมนูภาษาไทย มาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉิน 1669 ให้ด้วยค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ แล้วลืมบอกไปค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ของเจ้า XLT ค่ะ มีในส่วนตัวระบบ Cruise Control ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ พี่ๆท่านใดชอบนะคะ คันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ ชมรูปแบบการตกแต่งได้ทุกรุ่นเลย Ford Ranger และ Ford Everest นะคะใน playlist สามารถนะคะทุกรูปแบบการตกแต่งแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ เบอร์โทรหรือ ID Line สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนค่ะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ ทักทายสอบถามเข้ามาคุยกันได้เลย การจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเก่งมีบริการนะคะ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปถึงที่เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย